สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเอาสองสูตรเทียบชน หลักหน่วยล่างนะครับมาฝากกันนะครับในงวดนี้ก็จะมีสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วหนึ่งสูตรนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ ของงวดที่แล้วนะครับสูตรนี้ลงไว้ ลงเดี่ยวไว้นะครับไม่มี คู่สูตรมาเทียบชนนะครับงวดที่แล้วหนึ่ง สอง สามนะครับกับผลรางวัลที่ออก สอง หนึ่งนะครับ หลักหน่วยล่างนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขหนึ่งนะครับ สถิติที่เห็นผลงานก็สามงวดติดนะครับสูตรนี้ที่ลงนะครับสามงวดเดี๋ยววันนี้เราลองมาตามดูนะครับก็มีสูตรมาเทียบชนให้นะครับ สถิติจากงวดเดียวกัน เจ็ดเก้านะครับ ทั้งหมดสถิติก็เข้ามาสิบงวดติดนะครับเดี๋ยววันนี้ลองมาพิจารณาดูนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนแล้วกันนะครับไปไวๆนิดนึงนะครับเพราะว่าย้อนไกลสิบงวดนะครับ ตอนแรกนี่ ชนกันที่เลขเก้าตัวเดียวนะครับ หลักหน่วยล่าง เจ็ดกับแปดนะครับออกเจ็ด แปด หลักหน่วยนะครับเลขแปด ชนกันแปดกับศูนย์นะครับออกเก้า ศูนย์ ชนกันเก้ากับศูนย์นะครับออกเจ็ด เก้า ชนกันแปดกับเจ็ดนะครับออกหนึ่ง เจ็ด ชนกันศูนย์กับหนึ่งนะครับออกหก ศูนย์ ชนกันที่เลขสองตัวเดียวนะครับออกสี่ สอง ชนกันที่เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับออกสาม หนึ่ง ชนกันแปดกับเก้านะครับออกแปด เก้า หลักหน่วยนะครับเลขเก้า ของงวดที่ผ่านมานะครับถ้าสองสูตรนี้มาชนกันก็จะชนกันที่หนึ่งกับสองนะครับรางวัลที่ออกสอง หนึ่ง หลักหน่วยนะครับเลขหนึ่ง อันนี้เป็นสถิติที่ผ่านมาของทั้งสองสูตรนะครับเทียบชนกันก็ สองตัว บ้างนะครับหนึ่งตัวบ้าง สูตรเก่านะครับ สูตรนี้เป็นตัวเลขสามตัว ตำแหน่งของสูตรนะครับของงวดนี้ ก็จะเป็นหลักแสนบวกหลักหมื่นนะครับแล้วก็มาบวกด้วย หลักสิบของเลขหน้าครั้งที่สอง สองครั้งนะครับ ของงวดนี้นะครับ สามบวกหกนะครับเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่ง สูตรนี้ เพิ่มไปนะครับสามตัว ทีละหนึ่งแต้มก็จะเป็น สอง สาม ได้เหมือนเดิมนะครับหนึ่ง สิงหาคมหกเจ็ด จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับหนึ่ง สอง สามนะครับในตำแหน่ง ของหลักหน่วยล่างนะครับ เอามาดูสูตรที่สองนะครับที่จะเอามาเทียบชนนะครับสถิติจากงวดเดียวกันนะครับ คร่าวๆนะครับงวดแรกหนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสามนะครับได้เลขสามเพิ่มไปทีละสามแต้มห้าตัวนะครับสูตรนี้สาม หก เก้า สอง ห้าตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์นะครับออกเจ็ด แปดเลขแปดเข้ามา แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์นะครับออกเก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สาม หก เก้านะครับออกเจ็ด เก้า เลขเก้าเข้ามา แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์นะครับออกหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สามนะครับ ออกหก ศูนย์ สาม หก เก้า สอง ห้านะครับออกสี่ สอง เลขสองนะครับเข้ามา ห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ดนะครับกับรางวัลที่ออกสาม หนึ่ง เลขหนึ่งนะครับเข้ามา เก้า สอง ห้า แปด หนึ่งนะครับกับรางวัลที่ออกเก้า แปด เลขเก้านะครับเข้ามา ของงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดเป็นสิบเก้านะครับได้เลขเก้า เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับเก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง กับรางวัลที่ออก สอง หนึ่งนะครับ หลักหน่วยนะครับเลขหนึ่ง อันนี้เป็นอดีตนะครับเป็นสถิติที่ผ่านมาของสูตรนะครับ เข้ามาก็สิบงวดนะครับสูตรนี้เป็นตัวเลขห้าตัวนะครับก็เยอะอยู่ เดี๋ยวมาเทียบชนเอานะครับกับ สูตรสามตัวนะครับ ของงวดนี้ เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสองได้เลขสอง เริ่มไปทีละสามแต้มนะครับก็จะเป็นห้า แปด หนึ่ง สี่นะครับห้าตัวนะครับสูตรนี้ หนึ่ง สิงหาคม หกเจ็ดนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลักพันนะครับตัวแรก มาบวกด้วยหลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งแล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ระหว่างสองสูตร เลขหนึ่งนะครับ เลขสอง ก็จะชนกันอยู่สองตัวนะครับ ของงวดนี้นะครับชนกันอยู่ สองตัวนะครับเลขหนึ่ง แล้วก็เลขสองนะครับ หนึ่ง สิงหาคมหกเจ็ด เรามารอลุ้นนะครับว่า จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลักหน่วยล่างนะครับ หรือใคร จะ เผื่อไว้นะครับเลือกเอาชุดเดียวชุดเก่าสูตรเก่าที่เข้ามาก็มีเลขสามนะครับหนึ่งตัวนะครับที่ เป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับหรือจะวัดดวงวัดใจไปกับตัวชนนะครับก็ลองดูนะครับ สูตรเลือกคู่คี่หลักหน่วยได้เลขคี่นะครับถ้าใครจะเผื่อก็ลองพิจารณานะครับการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับ แต่ถ้าจะวัดดวงวัดใจไป ตัวชนก็ตัวเดียวนะครับตัวเดียวก็คือเลขหนึ่งนะครับที่เป็นเลขคี่นะครับถ้าเอาตามสูตรเลือกคู่คี่นะครับ สูตรเลือกคู่คี่สูตรเก่าที่เข้ามางวดนี้ได้เลขคี่นะครับถ้าวัดดวงวัดใจนี้ก็จะเป็นเลขหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ